สวัสดีค่ะพี่น้องว้ายวันนี้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแบบจุกจุกกับต้มนี่ ต้มขาหมูพี่น้องเอ้ยไปเปื่อยเลย อืม อืม <laughs> หัวหอยพี่น้อง หัวหอย ในผักเกษตร ป๊าด อืม บ่พอ กองข่าวพี่น้องเอ้ย พี่พี่น้องแบกไว้แบบนี้เลยหนักแห้ง พี่ฮ้อนฮ้อน ล่นล่น มากินข้าวกันเด้อ หนึ่งไม้ใหม่เลย ขวนน้องเอ้ยขวนไอห่วยห่วย โอ้ฮ้อนฮ้อน มา เตรียมกันแต่อากาศก็ฮ้อน อ้ายต้มขาหมู แซ่บแท้ กินง่ายๆจ้ะพี่น้องวันนี้ตำบักหุ่งง่ายๆ <laughs> เผ็ดๆซ้วงๆกัน อืม ผักก็ไม่หน่อยอะเอ้า จัดเต็มเครื่อง อืมพี่เครื่อง ไม่ธรรมดาหมูยอก็มี อืม แซ่บ อืมเขา ได้พี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่กินข้าวก่อนจ้า อืมคุยเข้าไปไงเลยจำน้ำ มา <laughs> ผักขา ปลามาเสียผักขา เผ็ดๆซ้วงๆกันจ้ะ อืม อืม แซ่บมาก อืม ข้าวเหนียวหั่น อืมก้นก็หั่น ไม่หั่นทำไม ต้มขาหมูค่ะเฮ้ย เปื่อย ให้เปื่อยเลย เออ เด้งๆเลย อืม ใช่เหรออืม <laughs> กินแบบม้าห่างหายก็ <laughs> กินว่าเพียม้าได้จังสิ ปาด เพชรซวงจ้ะพี่น้องหัวหอย เพีย ใส่หัวหอยพร้อมเด้ เผ็ดๆสวงๆเลย อืมร้านต้อนปลาแดก ต้อนมะขามมึง ไม่เรื่องพี่น้องเขาเลยกินข้าว หมดอ่ะ อืม กินง่ายๆจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่บักหุ่งเนี่ยเนี่ยมันสีแล้วเนาะ เดิน สดหัวหอยจากบาทกันนะ หัวหอยปลากระเสียดหัวหอยจุกๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บ กินยังกับว่าแล้วดอกจ้ะแล้วแต่บักหุ่งเนี่ย ป้า แซ่บสวง อืม อืม พอไงเราตำให้พี่น้อง อืม อืม ผักหลายจะสิกินหยัง ยังว่าง แซ่บ ต้มขาหมู ผู้ใดเฮ็ดเวียกอยู่กับมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้ะ อืม เพิ่มคอลลาเจน ห่างคักพี่น้องเอ้ย ทั้งหอนทั้งเผ็ด อื้อ เบิ่งสีตำบักหุ่งหนู ได้การบ่จ้าพี่น้อง บักง่ายค่ะ กินไปสองสามเทื่อเหรอมันเบิดอยู่ ง่ายฮะ แซ่บ ตำบักหุ่งนี่แซ่บที่สุดในโลกเลยพี่น้อง พ่อใหญ่ตำสู้กิน อ่ะ เด็กแว่นก็มีเก่าเหรอคะ หาเพื่อนมาใส่ลูกระนาดเพิ่มแล้วด้วย ว้าว จากเด็กแว่นคือผู้เฒ่าแว่น เออเผ็ด น้ำนี่กับเผ็ด เอาน้ำนี่กับฮ้อน อืม อย่างเลย ง่ายๆง่ายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้ะพี่น้อง ปลาแดกตอน ไป มา คำหนึ่งพี่น้องอิ่มแล้ว ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะสำหรับผู้ที่เขามาติดตามและรับชมค่ะ